เช้าวันนี้นะคะก็อยากจะหนุนใจพวกเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรานั้นจะต้องอธิษฐานเราจะต้องพูดถ้อยคำของพระเจ้าและที่สำคัญนะคะเรามีเล่มนี้ค่ะ คำอธิษฐานหลุดพ้นปัญหานะคะ เมื่อวานนี้ดิฉันก็เอามาแล้วก็มานั่งอ่านนะคะนั่งอธิษฐานในคำอธิษฐานขอบคุณ คำอธิษฐานขอบคุณนะคะว่าพระเยซูคริสต์ทำอะไรให้กับเราไปแล้วบ้าง โอ้โหดิฉันเป็นคนเขียนเองแต่ว่าเวลาที่ จากถ้อยคำของพระเจ้านะคะหลังจากที่อ่านแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมันทำให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเป็นความจริงที่พระเจ้านั้นได้ทำไว้สำหรับเรานะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึก ซาบซึ้งใจนะคะและนี่คือถ้อยคำของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องเอาถ้อยคำของพระเจ้ามาฝังเอาไว้ในใจของเราเพราะว่าในเวลาเกิดเหตุอันชั่วร้ายเนี่ยเราจะได้ไหวทันนะคะในพระคัมภีร์นะคะพูดถึง ในเอเฟซัสหกข้อที่สิบสามได้บอกว่าเหตุฉะนั้นจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อท่านจะยืนหยัดรับมือได้เมื่อถึงวันอันชั่วร้าย และหลังจากท่านได้ผ่านทุกอย่างไปแล้วท่านก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ รู้ไหมคะว่าเวลาที่มีปัญหาขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องความเจ็บป่วยไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือปัญหาอะไรก็ตามเราต้องนึกถึงนะคะว่าอะไรคือความจริงของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้านี่แหละจะทำให้เราไม่มีความกลัวเพราะอะไรคะเพราะว่าความกลัวนะคะในหนังสือสุภาษิตได้กล่าวว่าความกลัวของคนเป็นเพียงกับดัก มันเป็นกับดักกับความกลัว แต่ผู้ที่วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะปลอดภัย ทำยังไงเราถึงจะไม่กลัวแน่นอนที่สุดเราต้องเอาความจริงของพระเจ้ามานะคะ เรามาอ่านด้วยกันนะคะว่า ในเอเฟซัสนะคะบทที่หกข้อที่สิบถึงข้อที่สิบแปดได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า สุดท้ายนี้จงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อท่านจะยืนหยัดต่อสู้แผนการทั้งหลายของมารได้ เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเหล่าเทพผู้ครองเทพผู้ทรงอำนาจเทพผู้ทรงเดชานุภาพของโลกอันมืดมนนี้และต่อสู้กับเหล่าวิญญาณชั่วในย่านฟ้าอากาศ ฉะนั้นจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อท่านจะยืนหยัดรับมือได้เมื่อถึงวันอันชั่วร้าย อะไรคือวันอันชั่วร้าย วันที่คุณเจ็บป่วย วันที่คุณมีปัญหาครอบครัว วันที่คุณมีปัญหาการเงิน วันที่เกิดปัญหาทั้งหลายนะคะ และหลังจากท่านได้ผ่านทุกอย่างแล้ว ท่านก็จะยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยเหตุนี้จงยืนหยัดมั่นคง โดย คาดเอวด้วยเข็มขัดแห่งความจริง คืออะไรคะ เอาความจริงของพระเจ้ามาคาดเอว เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยที่เข็มขัดของเขาเนี่ยมันเป็นที่แขวนอาวุธนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความจริงของพระเจ้านะคะ สวมเสื้อเกราะแห่งความชอบธรรม นึกภาพออกนะทหารโรมันเขาก็ต้องมีเกราะนะคะ เป็นพระเจ้าบอกว่าให้เราสวมเกราะแห่งความชอบธรรม ให้เรารู้ว่าอะไรถ้อยคำอะไรคือความชอบธรรมของเรานะคะ เราเอามาเป็นเกราะนะคะ สวมรองเท้าที่ทำให้พร้อมประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขนะ นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดก็จงลกยก จงยึดโล่แห่งความเชื่อ โล่เป็นไง เป็นเพราะว่ามันจะมีศรเพลิงยิงเข้ามา เราก็ต้องยกโล่กันไม่ให้มันเข้ามาที่จะ เข้ามา ตัวในตัวเราได้นะคะ ซึ่งพวกท่านใช้ดับศรเพลิงทั้งปวงของมารร้ายได้ จงสวมหมวกเกราะแห่งความรอด ความคิดของเราต้องเป็นความคิดที่มาจากพระวจนะความจริงของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเอามาคิดใคร่ครวญนะคะ และถือดาบแห่งพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้าเดี๋ยวดาบพอมารมันส่งเข้ามาปั๊บเราเอาดาบฟันเลยนะคะ แล้วก็จงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกโอกาส พวกเราได้อธิษฐานหรือเปล่า พูดภาษาแปลกๆหรือเปล่า ทุกโอกาส ไม่ใช่บางโอกาส ทุกโอกาสนะคะ ด้วยการอธิษฐานและวิงวอนทุกรูปแบบ โดยคำนึงถึงสิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังด้วยความมานะอดทน ด้วยความมานะอดทน ไม่ใช่พูดภาษาแปลกๆได้ห้านาที แล้วก็ไม่เอาแล้ว มันจะต้องยืนหยัดนะคะ แล้วก็ยังต้องพูดจนกว่าจะทะลุนะคะ โดยคำนึงถึงสิ่งนี้จงเฝ้าระวังด้วยความมานะอดทน และด้วยความวิงวอนเผื่อประชากรทั้งปวงของพระเจ้าเสมอ เราไม่เพียงแต่อธิษฐานเผื่อตัวเราเองเท่านั้น แต่เราจะต้องอธิษฐานเผื่อคนอื่นๆด้วยนะคะ และก็นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องปกป้องตัวเราเอง และเรานั้นจะต้องอธิษฐาน การพูดภาษาแปลกๆ ก็จะทำให้อะไรคะทำให้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ชุบพระเยซูให้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย และกำลังทำงานอยู่ในตัวเรา ทำให้เซลล์ในร่างกายของเราได้รับชีวิต ได้รับการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นะคะ เราจำเป็นจะต้องอธิษฐานพูดภาษาแปลกๆนะคะ อย่ามัวแต่ดูทีวี อย่ามัวแต่ ไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าเวลาเวลาอันชั่วร้ายมันจะมาจู่โจมเราได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็มันทำให้เราทำอะไรคะมันก็ทำให้เรากลัวตะกี้นี้ดิฉันได้อ่านไปแล้วนะคะว่าความกลัวเนี่ยมันจะทำให้ เราเนี่ย เป็นมันเป็นกับดัก แต่ถ้าเราวางใจพระเจ้าเราก็จะปลอดภัยนะคะและก็เราก็ได้เห็นนะคะว่าในหนังสือสองทิโมธีหนึ่งข้อที่เจ็ดกล่าวว่าอย่างไรเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานจิตที่ขาดกลัวให้เราแต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตนให้กับเราความกลัวไม่ได้มาจากพระเจ้าความเชื่อมาจากพระเจ้าความกลัวก็คือเราเชื่อมารเราถือว่ามารมันใหญ่กว่าพระเจ้าแต่ความเชื่อ ทำให้พระเจ้าพอใจพระองค์พูดเสมอว่าผู้ใดมีชัยชนะชัยชนะอะไรคะชัยชนะอยู่เหนือความกลัวนะคะมารมันจะส่งเข้ามาคือให้เรากลัวเท่านั้นเองเราต้องไม่กลัวและเราต้องนึกถึงว่าอะไรที่พระเจ้าทำให้เราเสร็จแล้วคำอธิษฐานขอบคุณในเล่มนี้จะบอกว่าพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ทำอะไรให้กับเราไปเรียบร้อยแล้วบ้างนะคะทำให้เราได้รู้ความจริงของพระเจ้าและเราก็ยืนหยัดในความจริงของพระองค์และเราก็จะได้รับตามความจริงนั้นนะคะเราไม่สามารถที่จะพูดเพียงสามนาทีห้านาทีและเราก็คิดว่าพอแล้วนะคะและเราก็สนใจ Facebook สนใจอย่างอื่นมากกว่าพระเจ้าถ้าเราให้พระเจ้าไม่ได้เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราอย่างอื่นก็จะมาเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราและถึงวันอันชั่วร้ายคุณจะไม่มีวันต่อสู้มันได้นะคะ เราก็มาดูนะคะว่ามันมีในฟิลิปปีสี่ข้อที่หกบอกว่าอะไรอย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลยแต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานและการอ้อนวอนพร้อมกับการขอบพระคุณเห็นไหมคะว่า แล้วสันติสุขของพระเจ้าก็จะปกคลุมหัวใจของเราเราต้องอธิษฐานจนกระทั่งความรู้สึกสันติสุขของพระเจ้ามาปกคลุมในหัวใจ ที่ดิฉันพูดอย่างนี้ได้เป็นเพราะว่าในชีวิตของดิฉันเนี่ยมีปัญหามากมายนะคะแล้วก็ดิฉันก็ยืนอยู่คนเดียวเท่านั้นนะคะและดิฉันมีต้องมีคดีถึงยี่สิบสองคดีต้องมีการต่อสู้ต้องมีการ หลายสิ่งหลายอย่างที่เรานั้นไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเราเองได้แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันทำคือเมื่อดิฉันรู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์ดิฉันยึดมั่นในพระองค์และนึกภาพว่าพระองค์ทำอะไรให้กับดิฉันไปเรียบร้อยแล้วและพระองค์ได้ไถ่ดิฉันออกมาจากความมืดแล้วอย่างไรนะคะและเราก็ต้องเอาความจริงของพระองค์นั้นมาพูดมาคิดมาใคร่ครวญตลอดเวลาแล้วก็เขาก็จะหยิบชีตที่เกี่ยวกับเรื่องถ้อยคำของพระเจ้าที่พูดถึงชัยชนะว่าเรามีชัยชนะอย่างไรมันยากค่ะเพราะว่าอ่านก็ไม่เข้าเข้าใจนะคะเพราะว่าสมัยนั้นเพิ่งจะรู้จักกับพระเจ้าใหม่ๆแต่ดิฉันเป็นคนเชื่อฟังค่ะเมื่อเขาบอกว่าให้พูดดิฉันก็จะพูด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  ทีแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะแต่พูดไปพูดไปก็จะได้รับการสำแดงออกมาและมันก็ฝังอยู่ในใจและสิ่งที่มันฝังอยู่ในใจมันก็ฝังจนกระทั่งถึงปัจจุบันเห็นไหมคะว่าเราอาจจะลงทุนในเวลาหนึ่งในชีวิตของเราแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยถึงเวลาที่จำเป็นเราสามารถที่จะขุดมันขึ้นมาและเอามาพูดและเอามาเชื่อต่อได้นะคะถ้าเราไม่เคยฝังถ้อยคำไว้ในชีวิตของเราเลยมันก็ยากค่ะพอถึงวันอันชั่วร้ายเราก็ลนละเราไม่รู้ว่าจะเป็นไงเพราะเรากลัวตายนะคะพระเจ้าไม่ได้ให้เรากลัวเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ตายที่ไม้กางเขนเรียบร้อยแล้วเพื่อให้เรามีชีวิตขึ้นมานะคะเราไม่ต้องไปตายตามความความคิดของมารที่ใส่ความคิดเข้ามาให้กับเรานะคะเราแข็งแรงเราทำทุกสิ่งได้โดยพระเยซูคริสต์ผู้เสริมกำลังเรานะคะเราจะต้องไม่ยอมแพ้นะคะแล้วก็ให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทำสำเร็จแล้วที่กางเขนโดยผ่านทางความยากจนของพระเยซูทำให้คุณทั้งหลายมั่งมีตำแหน่งของเราคือมั่งมีไม่ได้แปลว่ายากจนเพราะว่าพระเยซูยากจนแล้วเพื่อให้เรามั่งมีพระเยซูเจ็บป่วยไปเรียบร้อยแล้วรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูได้รักษาเราให้หายดีแล้วดังนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่เรานั้นจะต้องไปพ่ายแพ้ความเจ็บป่วยมันก็เหมือนกับเราล้มลงประเดี๋ยวเราลุกขึ้นมานะคะและเราก็เอาดาบแห่งพระวิญญาณขึ้นมาต่อสู้มันนะคะและเราต้องไม่ยอมพระเจ้าจะภูมิใจมากเมื่อเรามีชัยชนะนะคะพระเจ้าจะภูมิใจในตัวเราว่าเราเชื่อในถ้อยคำของพระองค์และหลังจากนี้เราก็จะได้รับบำเหน็จที่มาจากพระองค์นะคะเรามาดูเนอะแล้วก็ สิ่งที่เรา เราพูดในเล่มนั้นแล้วนะคะในเล่มสีเขียวแล้วนะคะอย่าลืมนะคะว่าในเล่มนี้มีทั้งคำอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าถ้าเราได้สรรเสริญว่าพระเจ้านั้นใหญ่ขนาดไหนพ่อของเราใหญ่ขนาดไหน มารมันก็จะเล็กลงไป อืมนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องเอาคำสรรเสริญนั้นมาออกจากปากของเราและพูดว่าพระเจ้าใหญ่เพียงไรนะคะไม่ใช่พูดแค่สองนาทีแล้วก็หยุดเพราะว่ากว่าที่เรามันจะเปลี่ยนความคิดเราได้เราต้องพูดแล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็ต้องพูดแล้วก็ต้องใคร่ครวญจนมันฝังอยู่ในใจและเรารู้ว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาขยับเขยื้อนเราได้เพราะนี่คือความเชื่อนะคะเราจะต้องสร้างความเชื่อขึ้นมาเพราะว่าสิ่งที่เป็นความเชื่อเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราไม่มีความเชื่อพระองค์ก็ไม่พอใจและถ้าพระองค์ไม่พอใจเราขออะไรจะได้รับไหมคะก็ไม่ได้รับและพระเจ้าบอกว่าอย่าเป็นคนสองใจเพราะคนสองใจเดี๋ยวเชื่อมั่งเดี๋ยวไม่เชื่อมั่งเดี๋ยวอธิษฐานนะคะเพราะฉะนั้นการพูดภาษาแปลกๆจะทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยมั่นคงเราถึงต้องพูดภาษาแปลกๆไม่ใช่พูดแค่นาทีสองนาทีตอนที่ดิฉันไม่สบายดิฉัน ดิฉันก็เหมือนพี่น้องอ่ะ คือมันก็เซ็งแล้วมันก็ขี้เกียจมันก็พูดได้สองคำว่ารามาตาลากาตาลาเจ แล้วดิฉันก็ตัดสินใจว่าทำไมฉันจะต้องไปเชื่อมันด้วยดิฉันก็ลุกขึ้นมาแล้วก็พูดภาษาแปลกๆค่ะพูดภาษาแปลกๆหนึ่งชั่วโมงเป็นยักษ์ขึ้นมาได้ทันทีเลยนะคะแล้วก็รู้สึกแข็งแรงเลยเพราะฉะนั้นการพูดภาษาแปลกๆก็คืออาวุธที่พระเจ้าให้กับเราเราจึงต้องพูดภาษาแปลกๆจับมือกันค่ะ ดิฉันได้ฟังคำพยานของอาจารย์สตีฟนะคะบอกว่า ท่านเนี่ยจะต้องจ่ายเงินค่า ไปซื้อบ้านนะคะที่อเมริกาแต่ว่าไม่มีเงินเลยนะคะแล้วก็ท่านก็ส่งจดหมายไปตาม เพื่อนเพื่อนที่เคยสนับสนุนในกิจการงานของท่านปรากฏว่าไม่มีใครตอบมาเลย ท่านก็รู้สึกว่าเออมาเรียกคนในบ้านมาพูดภาษาแปลกๆกันระหว่างที่พูดภาษาแปลกๆได้นะคะก็ ตั้งอกตั้งใจพูดภาษาแปลกๆรวมตัวกันในครอบครัวแล้วก็พูดนะคะพูดได้สักพักใหญ่ๆนะคะตอน ดิฉันไม่รู้ว่านานแค่ไหนแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีคนโทรศัพท์มาแล้วก็มาถวายทรัพย์ได้เท่าจำนวนที่ท่านจำเป็นจะต้องจ่ายเงินค่าบ้านนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะคะเราไม่มีทางอื่นและก็ไม่สามารถพึ่งอย่างไรได้เลยนอกจากเราพึ่งพระเจ้าและพึ่งพระวิญญาณและแน่นอนที่สุดในยูดาห์หนึ่งข้อที่ยี่สิบนะคะบอกว่า ส่วนท่านเพื่อนที่รักทั้งหลายจงเสริมสร้างกันขึ้นในความเชื่ออันบริสุทธิ์ที่ท่านมีอยู่และจงอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงว่าการพูดภาษาแปลกๆการอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ความเชื่อของเรานั้นมั่นคงและเข้มแข็งดังนั้นถ้าเราจะให้ความเชื่อเรานั้นมั่นคงเราก็ต้องพูดภาษาแปลกๆและเราเอาถ้อยคำของพระเจ้ามาพูดด้วยนะคะไม่ใช่เอาแต่พูดภาษาแปลกๆอย่างเดียวแล้วไม่มีถ้อยคำของพระเจ้าเลยเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าคือเข็มทิศนะคะคือดาบแห่งพระวิญญาณของเราแล้วก็การพูดภาษาแปลกๆนั้นทำอะไรคะก็ทำให้เราเข้มแข็งอยู่ภายในและเราไม่ต้องกลัวฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ชุบพระเยซูคริสต์ให้ฟื้นขึ้นมาจากความตายในหนังสือโรมแปดข้อที่สิบเอ็ดพูดเอาไว้นะคะว่าฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นมาจากความตายอยู่ในพวกเราแล้วและกำลังชุบร่างกายที่ต้องตายของเรานั้นให้เป็นขึ้นมาใหม่ เซลล์ในร่างกายของเรามันมีเชื้อโรคเชื้อโรคคือความตายแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือชีวิตและพระองค์นั้นให้ชีวิตกับเราเมื่อเราพูดภาษาแปลกๆนะคะฤทธิ์อำนาจของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะฉีดเข้าไปตามเซลล์ของเราแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคทั้งหลายแล้วก็สามารถที่จะฆ่าหนี้สินของเราได้ด้วยนะคะให้เรากล้าหาญที่จะเชื่อและทำตามนะคะอย่าคิดว่าแล้วแต่พระเจ้า พระเจ้าบอกแล้วแต่เจ้า ไม่เราทำเสร็จแล้ว ให้เจ้าเนี่ยเป็นคนนั้นที่จะรับเข้ามาและปฏิบัติตามนะคะสิ่งที่ปฏิบัติตามเชื่อต้องมีการปฏิบัตินะคะและพระเจ้าบอกว่าอย่ากระวนกระวายใจทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเชื่อ ชีวิตของดิฉันดิฉันรู้อย่างหนึ่งว่าไม่มีทางอื่นนอกจากเชื่อพระเจ้านอกจากจะเชื่อในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์นะคะและพระองค์ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วและฤทธิ์ที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นมาจากความตายก็อยู่ในตัวดิฉันและฤทธิ์อำนาจที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นมาจากความตายส่งพระเยซูนั้นชุบพระองค์นั้นจากนรกแล้วขึ้นไปในโลกนี้แล้วก็ส่งออกไปผ่านกาแล็กซี่ทั้งหลายไปที่สวรรค์ชั้นสามของพระเจ้าและนั่งเบื้องขวาของพระเจ้าในสวรรคสถานฤทธิ์อำนาจแบบนั้นอยู่ในตัวเราแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้าทำให้กับเราแล้วเราหมิ่นสิ่งที่พระองค์ทำให้กับเราเราต้องไม่เป็นเช่นนั้นเราจะต้องเชื่อในพระองค์และเราจะต้องยึดมั่นในสิ่งที่พระองค์ได้มอบให้กับเรานะคะและพระเจ้าก็จะภูมิใจในเราด้วยเมื่อเรามีชัยชนะพระองค์อยากจะเยาะเย้ยมารว่าลูกของพระองค์เชื่อฟังพระองค์อย่างไรและได้ทำตามสิ่งที่พระองค์สอนอย่างไรนะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะสิ่งแรกคือ พูดถ้อยคำพระเจ้าเอาหนังสือเล่มนี้ค่ะ นะคะเล่มนี้นะคะเอามาพูดตามเล่มนี้เลยสรรเสริญพระเจ้าว่าพระเจ้าใหญ่เพียงไรขอบคุณในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ว่าทำอะไรให้กับเราแล้วบ้างนะคะสิ่งเหล่านี้จะฝังเข้าไปในใจเราพูดทุกวันค่ะจะได้ฝังอยู่ในใจเราพอถึงเวลาเรามีปัญหาเราก็รู้ว่าเฮ้ยพระเยซูทำเสร็จแล้วนี่ ฉัน พระองค์ทำให้ฉันไถ่ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์จ่ายราคาให้ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีความผิดบาปใดๆอีกเลยที่มารซาตานมันจะเข้ามาแล้วก็ฟ้องกล่าวหาฉันได้อีกนะคะให้เราสารภาพบาปเวลาที่เรามีความผิดบาปก็รีบสารภาพอาจจะโกรธคนน้อยใจคนเขาก็เรียกว่า โกรธและสู้เขาไม่ได้ก็น้อยใจนะคะเพราะงั้นอันเดียวกันเราก็ต้องสารภาพขอพระเจ้ายกโทษที่เรารู้สึกเราน้อยใจเราไม่ไว้วางใจพระองค์นะคะแล้วก็ให้เราอย่าไปสนใจมนุษย์มากนะคะให้สนใจว่าพระเจ้าพูดอย่างไรกับเราแล้วก็ให้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราและเราก็จะเจริญรุ่งเรืองในขณะที่โลกใบนี้มืดเราจะแข็งแรงขณะที่มีพันคนล้มอยู่ทางซ้ายมือหมื่นคนอยู่ขวามือแต่ภัยนั้นจะไม่มาถึงเราเลยเพราะว่านั่นคือสัญญาของพระเจ้านะคะแล้วก็คาถาแคล้วคลาดสดุดีเก้าสิบเอ็ดเอามาพูดนะคะแล้วก็สดุดียี่สิบสามเอามาพูดว่าพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของเราอย่างไรนะคะ ต่อให้เราดูเหมือนว่าเราจะมีเงินเดือนเยอะแต่ถ้าเราไม่มีถ้อยคำพระเจ้ามันไม่มีวันพอหรอกค่ะเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของเราและพระองค์นั้นจะทำให้เรานั้นได้เกิดผลเพื่อ ถวายเกียรติแด่พระองค์นั้นเองนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ